ทิมซูเรียกร้องหาเธอร์แมน โดยล่าสุดนั้นทิมซูอดีตแชมป์ WBO ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทได้โชว์ฟอร์มอย่างสวยงาม ด้วยการเอาชนะ TKO โจอี้สเปนเซอร์ในยกที่ 4 ทำให้ซูสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้อีกครั้งสำหรับรูปเกมการชก ซูชิงเป็นฝ่ายรุกเดินเข้าหาสเปนเซอร์ และโจมตีด้วยหมัดเดี่ยวๆ เข้ายกที่ 2 ซูชิงใช้หมัดจิ้มบ่อยขึ้น สเปนเซอร์ยังคงหาโอกาสต่อยหมัดอย่างรวดเร็ว เมื่อสเปนเซอร์พยายามฮุกซ้ายเข้าลำตัว ซูก็ชิงต่อยสวนกลับได้ดี ในยกที่ 3 ซูสามารถปิดช่องว่างและใช้ประโยชน์จากมันได้ เขาปล่อยหมัดรัวๆในช่วงกลางยก เข้ายกที่ 4 ยกสุดท้าย ซูเริ่มต้นด้วยการต่อยอัปเปอร์คัตเข้าที่ลำตัว รวมถึงใช้หมัดฮุกและครอสหลายครั้งทำให้ใบหน้าของสเปนเซอร์มีรอยช้ำอย่างเห็นได้ชัด มีอาการบวมใต้ดวงตาทั้งสองข้าง ซูไม่หยุดโจมตีสเปนเซอร์ จนในที่สุดพี่เลี้ยงข้างเวทีของสเปนเซอร์ได้โยนผ้าขาวยอมแพ้ไปทำให้ทิมซูเอาชนะ TKO โจอี้สเปนเซอร์ในยกที่ 4 หลังจบเกมการชก ทิมซูออกมาประกาศหาคีธเธอร์แมน อดีตแชมป์โลกหลายพิกัดรุ่น โดยเขาได้กล่าวว่า เซ็นสัญญาซะนะหนุ่มใหญ่ เซ็นสัญญาซะ ทิมซูเรียกร้องหาคีธเธอร์แมน หลังจากที่เขากลับมาสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้อีกครั้ง ที่บ้านเกิดประเทศออสเตรเลียนั่นเอง